มาอัปเดตกันต่อกับนางเอกสาวเชอรี่เข็มอัปสรนะคะ ที่ออกอาการปลื้มหลังเรียนจบหลักสูตรระยะสั้นจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดค่ะ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ หลังนักแสดงสาวเชอรี่เข็มอัปสรหันมาลุยในเรื่องสิ่งแวดล้อม และยังแบ่งเวลาไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในหลักสูตรสั้นๆ จนสามารถคว้าใบประกาศนียบัตรมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดมาได้สำเร็จค่ะ และล่าสุดเชอรี่เข็มอัปสรเผยค่ะว่าปลื้มที่เรียนจบหลักสูตรการบริหารจัดการธุรกิจ เพื่อความยั่งยืนจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดซึ่งเป็นหลักสูตรระยะสั้น และได้ลงเรียนในรูปแบบออนไลน์นะคะโดยเป็นคนไทยคนแรกและคนเดียวที่เรียนหลักสูตรนี้ค่ะ เธอบอกค่ะว่าตั้งใจจะนำสิ่งที่เรียนมาต่อยอด เพื่อพัฒนาธุรกิจของตัวเองให้โตขึ้น เลยทำให้ต้องตัดใจพับโปรเจกต์ต่อปริญญาโทแบบถาวร เพราะหมดไฟแล้วล่ะค่ะ ไปฟังเสียงของเธอกันค่ะ
ประเด็นน่ะตัวเองอ่ะโพสต์ด้วยความที่แบบเหมือนตั้งใจเรียนเวลาแบบว่าเขาให้ทำงานอะไรก็แบบโอ้โหตั้งใจมากเพราะว่ามันมีคนไทยคนเดียวที่สมัครเรียนแต่ถ้าใครสมัครเรียนก็เรียนได้ไงเขาเนี่ยนึกออกไหมแต่ด้วยความที่พอมันเป็นคนไทยคนเดียวเราก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าภาพจำเกี่ยวกับคนไทยว่า ขี้เกียจไหมคนไทยแบบไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเอาเต็มที่ให้เราแบบว่าเออบอกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะไรเงี้ยปริญญาโทหมดสิทธิ์ไปตั้งแต่ที่เราไม่ได้เรียนตอนนั้นแล้วค่ะก็คือถ้าจะเรียนต้องสมัครใหม่เลยแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเป็นเป็นหนึ่งในช่วงเวลาของความทรมานมากเหมือนกัน
ก็คือพักเลยไม่ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว
ก็ คือแล้วตอนนี้ด้วยความที่พอเรามาเริ่มบริษัทด้วยอะค่ะจะทิ้งไปเรียนมันก็ไม่ได้อะเออมันก็เหมือนแบบเรือมันผ่านไปแล้วอะเรือของการเรียนนะโมเมนต์ตอนนั้นมันมันได้ล่องลอยออกไปแล้วตอนนี้มาอยู่ใน phase
ไม่ทันแล้ว
ขึ้นเรือไม่ทันแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ใน phase ของการแบบมาทำยังไงให้บริษัทที่เราทำอยู่เนี้ยมันเติบโตแข็งแรงแล้วก็ช่วยคนได้แบบว่าในวงกว้างมาก